YAMAHA FINN กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น คุ้มค่าและทันสมัย ใน อี พี นี้เรามาทำความรู้จักกับ YAMAHA FINN ใหม่ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ ด้วยระบบสตาร์ทมือทุกรุ่น และใหม่ล่าสุดกับชุดดรัมเบรกสตาร์ทมือ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยยังคงให้ความสะดวกสบายทั้งสวย ทนทานไม่จุกจิก และสุดประหยัดกับเครื่องยนต์หัวฉีดอัจฉริยะ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ประหยัดน้ำมันสูงสุด เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อลิตร แรงดีทนทานพร้อมสมองกลอัจฉริยะ อี ซี ยู ควบคุมการสั่งจ่ายน้ำมัน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม YAMAHA FINN โดดเด่นทันสมัยด้วยไฟหน้าสุดโมเดิร์นที่มาพร้อมหลอดแบบฮาโลเจน สว่างชัด ดีไซน์โฉบเฉี่ยว กลมกลืนกับแฟริ่ง ส่วนไฟท้ายสวยหรูสะดุดตา สว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน แผงหน้าปัด เรือนไมล์ดีไซน์หรู สีสันกราฟิกทันสมัยมองเห็นชัดเจนสบายตา แสดงครบทุกฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ด้วยสีสันภายนอกบ่งบอกความเป็นตัวตนกับ YAMAHA FINN รถครอบครัวระดับพรีเมียม ที่มาพร้อมกับสีสันกราฟิกใหม่สวยล้ำสไตล์โมเดิร์นไม่เหมือนใคร และครั้งแรกของโลก รับประกันนานถึง ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง